ใส่ไมโครโฟนอยู่ลูก อุ้ย อ้วน อ้วนไม่ต้องไปที่อื่น อ้วนไม่ต้องไปที่อื่นนะ อ้วนไม่ต้องไปที่อื่น เรามาคุยกันก่อน เรามาคุยกันก่อน มามีหวีขนให้อ้วนได้ไหม ขออนุญาตได้ไหมลูก หวีผม หวีผมก่อนนะอ้วนนะ เอาแสกกลาง หวีแสกกลางดีไหมลูก เออ หวีแสกกลาง เออ หวีแสกกลางตรงนี้นะ หรือว่าเอาหน้าม้า เอาหน้าม้าไหมลูก หวีหน้าม้าไหม หวีหน้าม้าไหม ดีไหม หวีหน้าม้าไหม ดีไหมลูก หวีหน้าม้าไหม นะ คางด้วย เออ คาง โอ้ มันฟินจริงๆ เนาะ ที่คางนี่มันฟินจริงๆ เออ มีความสุขจริงๆ เนาะ ที่คางเนี่ย เอาหวีขึ้นด้วย หวีขึ้นด้วยนะครับ เออ คางนี่มันฟินจริงๆ อนุญาตมาใช่ไหมลูก อ้วนอนุญาตครับ หวีที่คางเนี่ยเนาะ อนุญาตนะครับ อนุญาตครับ ใครจะหวีตรงนี้ก็ได้เนาะ หวีได้ครับ แก้มด้วย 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 เออ แก้มด้วย มันอนุญาตให้หวีนะครับ ที่แก้มใช่ไหมลูก อนุญาตนะครับ เอาหวีแสกกลาง เออ หวีแสกกลาง แสกกลางนะครับ แก้มนี้ด้วย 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 แก้มนี้ด้วยนะ แก้มนี้ด้วยนะ ได้ไหมครับ ได้เนาะ อ้วนบอกว่าได้ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ใช่ไหม บอกแฟนๆ สิ แฟนๆ ครับ อ้วนกำลังหล่อ หวีหล่ออยู่นะครับ อ้วนกำลังหวีหล่ออยู่นะครับ อ้วนกำลังหวีหล่ออยู่ หวีหล่ออยู่นะครับ ข้างบน หวีข้างบนก่อนนะ หวีย้อนขึ้นข้างบนได้ไหม เออ เนาะ ทำอย่างนี้ได้ไหมลูก อ้วนจะหล่อไหม อ่ะ ดูหน้าหน่อย มันฟินจังเลยเนาะ หวีเนี่ย ฮะ มันหวีแล้วมันฟินจังเลย ให้หม่ามี้เกาหูให้ด้วยไหม เออ เกาหู เกาหูด้วย เกาหูให้อ้วนด้วย ต้องเรียกว่าพ่ออ้วนแล้วเนาะ เกาหูให้พ่ออ้วนด้วยนะครับ ใช่ไหม ต้องเกาหูให้พ่ออ้วนด้วย เอากี่ข้าง เอาสองข้าง เอาเกาหู เกาหู เกาหู เกาสองข้าง เกาสองข้าง มันฟินจังเลย เนาะ เออ มันฟินจังเลย มันฟินจังเลย ใช่ไหมลูก มันฟินจังเลยเนี่ย ใช่ไหม เออ เออ ฟินจังเลย หางแกว่งแต๊กแต๊กแต๊ก หางแกว่งแดกแดกแดก โอ้ย มันฟิน ใช่ไหม แฟนๆ จ๋า แฟนๆ อ้วนอยู่ไหนกันหมด โอ้ ดูหนวดเหรอ หนวดพ่ออ้วน งอ หล่อจังเลย พ่ออ้วนนี่หนวดหล่อจังเลย อันนี้หนวดแก่แล้วเนี่ย มันเริ่มดำแล้วลูก เดี๋ยวมันก็จะหลุดแล้วเนี่ย ใช่ไหม หนวดแก่ หนวดคนแก่เนี่ย อุ้ย ใช่ไหม อันนี้หนวดคนแก่เหรอลูก อ้วนแก่หรือยัง เออ อ้วนแก่แล้วเนาะ มีลูกแล้วนี่ เออ ผมอายุได้ 1 ขวบนะครับ เออ อายุได้ 1 ขวบนะครับ โอ๊ย โอ๊ย คันจังเลย เออ คันจังเลย นะ มันฟินเหรอลูก เมื่อกี้นะ มันฟิน ฮะ มาสวัสดีครับ อันหวีก่อน หวีของหนูอะ ฮะ หวีของหนูเป็นยังไง เรามาทักทายหวีของหนูก่อน หม่ามี้หวีตรงนี้ได้ไหม หวีได้ไหมครับ เออ ไม่ได้ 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 ไม่ต้องไป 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 มานี่ก่อน เออ ให้หม่ามี้หวีก่อน เออ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ขอหวีก่อนนะครับ เออ ขอหวีก่อนนะครับ ขอหวีหน้าอ้วนก่อน หวีตรงนี้ได้ไหม ขออนุญาตหวีได้ไหมครับ เออ ไม่ได้ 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 ตรงนี้ไม่ได้เหรอ ตรงนี้ก็ไม่ได้ ฮะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เหรอลูก โอ้ ไม่ได้ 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 เจ้าหวีเนี่ยเนาะ มันนิสัยไม่ดีจ้ะ ใช่ไหม เออ เจ้าหวีนิสัยไม่ดี ต้องตบมันไว้ เท้าต้องกดมันไว้ ห้ามให้มันลุกขึ้นมา ใช่ไหมลูก ห้ามให้มันลุกขึ้นมา ห้ามให้มันลุกขึ้นมา เนาะ เออ แป๊บหนึ่ง อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียว หม่ามี้ขอหวีตรงนี้ได้ไหม เออ หวีตรงหน้าอกเนี่ย เออ หวีตรงหน้าอกเอง ไม่ได้ทำอะไรเยอะ โอ้ ดุ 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 เออ ดุ ดุจังเลย พ่ออ้วนดุจังเลย เออ แง่แล้ว เออ เออ พ่ออ้วนดุจังเลย เอาเมียมาหั่น เมียมา เดี๋ยวก่อน เจ้าอ้วน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ เจ้าอ้วน เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนนะ หวีหัวด้วย หวีด้วยนะครับ ขอหวีตรงนี้หน่อยนะ ได้ไหม โอ้ ดุ โอ้ ดุ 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 เออ เมียบอกด้วยลูก เออ เออ บอกอ้วนนะ บอกอ้วนนะ ใจเย็นๆ บอกอ้วนนะครับ ใจเย็นๆ บอกอ้วนนะ ใจเย็นๆ นะครับ หวีมันไม่ได้ทำอะไรหนูหรอก นะ มันขนติดกันมันไม่หล่อนะลูกนะ <laughs> ไปละ ไม่เอาละ ไปละ มา ลายต่อไป มาเร็ว ลายต่อไป ขอหวีหน่อยได้ไหม เนี่ย ขอหวีหน่อยได้ไหม มามีขอหวีหนูหน่อยได้ไหมลูก ลายต่อไปมาเร็วๆ มามีขอแล้ว เออ ไม่มีใครเอาสักตัว หืม อ้วน ไม่มีใครเอาสักตัว ใช่ไหมอ้วน ดื้อจังเลยอ้วนอ่ะ หืม